คลิปนี้นะครับจะพาไปรู้จักกับหลอด PAR กันครับ หรือถ้าเรียกกันเต็มๆก็คือ Parabolic Aluminide Reflector ทีนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ ก็สำหรับหลอด PAR นะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับผมอย่างผมเองเนี่ยก็ไม่เคยรู้จักนะครับว่าไอ้หลอด PAR เนี่ยมันคืออะไรนะครับ จนผมเนี่ยกำลังที่จะทำกำแพงบ้านนะครับ แล้วไปซื้อโคมไฟมาโคมไฟตัวหนึ่งนะครับผมแล้วน้องที่เขาขายเนี่ยเขาแนะนำบอกว่าพี่โคมไฟแบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับหลอด PAR ทีนี้เนี่ยเราก็เลยเฮ้ยหลอด PAR มันคืออะไรวะก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับ ก็เจอว่าเจ้าตัวหลอด PAR เนี่ยมันมีใช้งานอยู่นะครับผมพวกเป็นพวกเวทีคอนเสิร์ตนะครับหรือว่าพวกตามสตูดิโอนะครับที่เขาที่เขาเอาไว้ถ่ายรายการต่างๆนะครับ ก็คือเป็นเจ้าตัวหลอดไฟนะครับ หลอดไฟเวทีที่เราเห็นเนี่ยเป็นลำแสงพุ่งออกมานะครับผมเป็นเส้นตรงอะไรเงี้ยเพื่อเน้นส่องวัตถุนะครับ เพื่อให้เจ้าตัว object เหล่านั้นเนี่ยมันเด่นขึ้นมานะฮะซึ่งเจ้าตัวหลอด PAR นะครับผมจะมีลักษณะนะครับเป็นโคมไฟทรงกระบอกนะครับที่สามารถที่จะสร้างลำแสงได้ด้วยตนเอง คือพูดง่ายๆถ้าเกิดหลอดไฟปกติเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเจ้าตัวหลอดไฟแบบเนี้ยที่เป็นหลอด อี ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะเห็นว่า มันก็มีตัวโคมเนี่ยที่เอาไว้กระเจิงแสงนะครับก็คือเป็นพลาสติกข้างนอกนะครับแล้วก็จะมีหลอด แอล อี ดี ที่เนี่ยอยู่ข้างในนะครับแต่ว่าเจ้าตัวหลอดประเภทแบบที่เราใช้กันทั่วไปแบบนี้เนี่ยมันจะกระเจิงแสงเนี่ยไปรอบทุกทิศทุกทางครับหรือบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าหลอดพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ถ้าเป็นดาวไลท์มันก็จะมีเจ้าตัวโคมที่มี reflector นะครับหรือว่าตัวสะท้อนแสงเนี่ยอยู่ข้างในเพื่อให้มันกระเจิงแสงนะครับแล้วก็บังคับทิศทางของเจ้าตัวแสงเนี่ยได้ แต่เจ้าตัวหลอด PAR เองนะครับผมชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับผมว่ามันเป็น Aluminide Reflector นะครับก็คือเป็นหลอดที่มีเจ้าตัว reflector นะครับอยู่ในตัวของมันเองนี่ก็คือถ้าเกิดสังเกตนะครับก็คือหลอดมันเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็มี reflector เนี่ยอยู่ข้างในของมันเอง เพื่อสร้างลำแสงของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวหลอด PAR แบบนี้นะครับ องศาของแสงเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็คือเจ้าตัวหลอด PAR เนี่ยวัตถุประสงค์ของมันก็คือเอาไว้บังคับทิศทางของแสงนะครับ หรือว่าเราต้องการให้แสงเนี่ยพุ่งไปทางใดทางหนึ่ง นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเป็นหลอด PAR ที่เขาใช้ในเวทีเนี่ยหรือว่าใช้ในตามคอนเสิร์ตต่างๆเนี่ยมันจะมีหน่วยสเกลที่เขาวัดเนี่ยแตกต่างกันนะครับ แต่สำหรับว่าแต่สำหรับที่เราใช้งานบ้านทั่วไปนะครับ หลอด PAR เนี่ยก็จะเป็นขั้วที่ผมใช้เนี่ยก็คืออยู่ในมือเนี่ยก็คือเป็นขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้ว ตัวเลขที่เขาต่อท้ายนะครับ ก็เป็นพวก PAR ยี่สิบ PAR สามสิบ แล้วก็ PAR สามสิบแปด ครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือขนาดของหน้าของหลอดนะครับ แล้วก็ความยาวของหลอดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อโคมไฟแบบติดลอยอย่างที่ผมซื้อคือเป็นโคมไฟแบบติดผนังนะครับ ต้องการที่จะบังคับทิศทางของแสงเนี่ย ผมก็เลยเลือกที่จะซื้อเจ้าตัวหลอด PAR ตัวนี้มานะครับ แต่ว่าตอนนี้ซื้อนะครับผมแนะนำว่าให้ลองนะครับผมว่าเจ้าตัวโคมไฟที่เราซื้อมาเนี่ยสามารถที่จะใส่กับหลอด PAR ที่เราต้องการเนี่ยซื้อได้หรือเปล่า เพราะว่าโคมไฟนะครับผมโคมไฟที่เป็นรอยแบบนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ใส่หลอด PAR ที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับผมอย่างอย่างโคมไฟที่ผมซื้อมาเนี่ยสามารถที่จะใส่แค่ PAR ยี่สิบ ได้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะเอา PAR สามสิบ หรือว่า PAR สามสิบแปด เนี่ยมาใส่ได้นั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะลองแสงของเจ้าตัว PAR เนี่ยให้ดูหน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองที่หลอด อี ยี่สิบเจ็ด ที่ผมมีก่อนนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าแสงเนี่ยมันกระจายอยู่รอบตัวมันเลยนะฮะนี่ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันกระจายอยู่รอบตัวนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูหลอด PAR กันนะครับผมว่ามันจะให้แสงเนี่ยหรือว่าทิศทางของแสงเนี่ยเป็นยังไง อันนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันกระจายรอบตัวหมดเลยอ่ะโอเค นี่คือแสงที่ได้จากหลอด PAR ก็จะเห็นว่า มันส่องเป็นทิศทางเดียวนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าอันนี้หลอดเนี่ยเห็นไหมว่าองศาของแสงเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้ตามที่สเปคของมันนะครับผมว่าองศาของแสงมันเท่าไหร่ อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นหลอดของ Eve นะครับก็คือ PAR ยี่สิบเนี่ยเขาบอกว่าองศาขนาด ห้า วัตต์นะครับผมองศาของแสงเนี่ยอยู่ที่แค่ สามสิบแปด องศานะครับก็คือรัศมีของแสงเนี่ยจะอยู่แค่ สามสิบแปด แค่นั้นนะครับผมโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ